君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเรือเป็นยังไงกันบ้างคะมาแล้วนะคะรูปคู่แอฟต่อโอ้โหมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะแอดมินนี่กรี๊ดสามบ้านแปดบ้านเลยนะคะ <laughs> ดีใจมากสุดท้ายสิ่งที่พวกเรารอคอยก็สมหวังแล้วนะคะได้เห็นพี่น้องคู่จิ้นแอฟต่อออกมา support งานซึ่งกันและกันนะคะแอดมินเชื่อเสมอว่าทั้งคู่คอยให้กำลังใจกันสิ่งไหนที่ เป็นสิ่งดีๆที่ทั้งคู่สามารถ support ซึ่งกันและกันได้ทั้งคู่ก็ไม่ลืมนะคะที่จะทำเราไปส่องเลยนะคะว่าคนพี่นะเขียนแคปชั่นยาวเหยียดนะคะ support งานของคนน้องไว้ว่าอย่างไรนะคะ ยินดีด้วยค่ะกับความสำเร็จที่น่าภูมิใจอีกเรื่องของต่อตั้งใจมา support เต็มที่ ดีใจที่ได้ดูการแสดงดีๆเรียกได้ว่าสุด เสมอและไม่เคยซ้ำของต่อค่ะแล้วก็แท็กไปที่ธนภพลีนะคะ One for the road โค้งสุดท้ายของชีวิตอยากเลี้ยวกลับไปทำอะไรกับใครวงเล็บบ้าง บางคนอาจจะ list ยาวกว่าในหนังซะอีกนะคะดูแล้วอินกับทุกความสัมพันธ์ ทั้งเพื่อนแฟนและครอบครัวซึ่งทั้งเศร้าและคิดถึง มีหลายสิ่งให้คิดต่อเลยค่ะประทับใจกับทุกตัวละครและชอบเสน่ห์ในการเล่าเรื่องที่ค่อยๆเฉลยให้เราค่อยๆอินไปกับการเดินทางครั้งนี้ใครอยากเต็มอิ่มกับหนังเรื่องนี้ไปดูในโรงหนังกันได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ Hashtag one for the road movie เพราะชีวิตไม่แน่นอนมีชีวิตดีๆใช้ให้คุ้มหน่อยแล้วก็หัวใจสีขาวนะคะ สำหรับคนน้องก็เข้ามาเม้นตอบ โพสต์นี้ของคุณพี่ใน ไอ จี ทันทีนะคะว่าขอบคุณพี่อีกทีที่ให้เกียรติมาดูนะครับ เอ้ย ยังไงกันคะทุกคนดีใจเหมือนแอดไหมคะแอดดีใจมากเพราะว่า เราเฝ้ารอโมเมนต์นี้มานานแล้วนะคะหลายคนอาจจะแบบว่าเนาะแบบเออไม่อยากให้แอดมินจับต่อเขาจิ้นกัน คือแอดมินจิ้นเนื้องานนะคะ งานกับเรื่องส่วนตัวแยกกันนะคะทุกคน แอฟทักษอรกับต่อธนภพเนี่ยเขามีเคมีมีเคมีที่เข้ากันมากๆเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันมันมีเคมีของนักแสดงมันมีมันมีเคมีที่ลงตัวเพราะฉะนั้นเรายังอยากจะดูงานของทั้งคู่นะคะแอดมินก็จะรองานคู่รู้สึกว่าพี่สันเองก็ไปดูหนังเรื่องนี้นะคะแล้วก็เขียนแคปชั่น ละเอียดยาวเลยเดี๋ยวแอดมินจะเล่าในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไป support ต่อธนภพกันนะคะทุกคนแอดมินอยากดูมากใช้คำว่ามากมากมากเลยแต่คงจะต้อง รอ Netflix นะคะใครที่ไปดูแล้วมาเม้นเม้นเม้นคุยกัน มาเม้นให้แอดมินฟังหน่อยค่ะว่าหนังมันน่าดูแค่ไหน แฟนเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าทุกอย่างทุกคนในชีวิตของเรานะคะเราก็อยากกลับไปเจออยากกลับไปคุยกับเขาอีกครั้งไม่ต้องการจะไปเปลี่ยนอะไรแค่ต้องการอยากจะกลับไปรู้สึก แบบนั้นอีกสักครั้ง One for the road วันสุดท้ายก่อนบายเธอเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนแอดมินดีใจอ้าไปกรี๊ดต่อก่อน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.